สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการจัดไฟแล้วกัน ส่วนมากเนี่ยเวลาผมถ่ายคลิปก็จะเป็นคลิปวิดีโอแบบเฮ้ยอยากจัดไฟยังไงก็ได้ แต่วันนี้เราจะมาจัดไฟสำหรับการทำ live stream เฮ้ยแล้วมันต่างกันยังไงวะระหว่างทำ live stream กับถ่ายคลิปวิดีโออ่ะอย่างตัวอย่างที่เราเห็นกันอยู่เห็นปะว่าตอนผมถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยมันมีพื้นที่สำหรับการวางไฟดวงใหญ่ๆแต่สำหรับการ live stream เนี่ย เห็นไหมครับว่าด้านหลังแม่งเป็นกำแพงแล้วหน้าจออยู่ตรงนี้เวลาผมเล่นเกมผมไม่มีไฟไงไฟที่จะเอามาส่องหน้าเนี่ยมันไม่มีดังนั้นเข้าเรื่องเลยดีกว่า <laughs> ผมได้ Elgato Key Light กับ Key Light Air มาเดี๋ยววันนี้จะลองจัดไฟกันเล่นๆนะว่าแบบ Key Light ปกติกับ Key Light Air เนี่ยมันต่างกันยังไงแล้วก็จัดออกมาแล้ว match ไหมหรือว่าเท่ไหมคุ้มไหมที่จะเสียเงินซื้อมันขอเวลาจัดของแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ครับเจอปัญหานิดหน่อย <laughs> คือเจ้า Key Light ปกติเนี่ยตัวตัวไซส์เนี่ยตัวไซส์ธรรมดาเนี่ยมันเข้าไปตรงกำแพงไม่ได้เพราะว่ามันติดนี่ แท่นโชว์ของของผมมันเลยเข้าไปไม่ได้แล้วจุดที่มันยึดก็คือจุดตรงนี้ซึ่ง มันไม่ใช่จุดที่ไฟมันจะกระทบหน้าไงดังนั้นเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนิดหน่อยก็คือจะเอาเฉพาะตัวไฟมันเนี่ยย้ายมาไว้ที่นี่ Magic Arm ตัวนี้ซึ่ง ข้อดีของมันก็คือมันเป็นเกลียวเดียวกันแล้วก็สามารถใช้กับพวก Magic Arm ทั่วไปได้เลยอันนี้คือสบายมากแล้วเดี๋ยวตัวฐานเก่าของเขาเนี่ยตรงนี้มันก็ไม่ได้เสียเปล่าเดี๋ยวเราเอามานี่นี่ ใช้กับไฟ kick light นะเดี๋ยวเราทำเป็น kick light ที่แบบเอาไว้เตะเข้าฉากหรือไว้เตะเข้ากับหัวเราอะไรเงี้ยอันนี้มันใส่ด้วยกันได้เหมือนกันเพราะเกลียวเนี่ยเนี่ยเกลียวตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันเหมือนกันนะครับใช้ด้วยกันได้ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับในการทำมุม stream ของผมไม่ว่าจะเป็นไฟ หนึ่ง สอง แล้วก็ตัวนี้เป็น สาม ไฟ สาม ดวง กล้อง หนึ่ง ตัว แล้วก็มีการ์ด capture อะไรเรียบร้อยหมดแล้วพร้อมที่จะ stream เต็มระบบแต่เรามาแค่จัดไฟเฉยวันนี้ก็เลยไม่ได้คิดจะเล่นเกมอะไรทั้งนั้นสำหรับตัวที่บอกไปตัวขาเนี่ยนะครับที่มันใช้ไม่ได้ผมก็เลยห้อยไว้กับ Magic Arm แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวเราทำเป็น kick light นะครับยิงเข้ากำแพงเดี๋ยวผมล็อกไว้เข้ากับโต๊ะอย่างนี้นี่ ถ้าเราเลื่อนเข้ามาอีกนิดนึงอย่างนี้เห็นไหมมันจะเข้าเฟรมเราเลื่อนออกไปอีกหน่อยนึงแน่ เลื่อนออกไปอย่างนี้ เห็นไหมแต่มันก็อยู่ใกล้มันก็อยู่ใกล้ๆเราไงแต่ว่าสำหรับกล้องนี้มันไม่เห็น อ่าอย่างนี้ แล้วก็ทำเป็น อย่างนี้เปิดนะเป็นไฟย้อมสีย้อมอะไรก็ได้แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดตัวไฟข้างหน้านะ อันนี้ให้ดูก่อนว่าไอ้ขาเนี่ยมันมีประโยชน์ไม่ใช่ถอดแล้วทิ้งเลยถอดแล้วยังใช้ได้อยู่ก่อนที่เราจะมาจัดไฟเดี๋ยวเปรียบเทียบกันก่อนว่าเจ้าตัว Key Light ธรรมดากับ Key Light Air เนี่ยมันต่างกันยังไงที่เห็นแบบชัดๆเลยคือสัดส่วนกับขนาดเนี่ยแหละ Key Light ธรรมดาเนี่ยตัวไซส์ใหญ่กว่านะครับกับ Key Light Air เนี่ยเรียกได้ว่าลงมาเกือบครึ่งหนึ่งของตัว Key Light ธรรมดาเลยเนี่ยถ้าผมเปรียบเทียบให้ดูมันก็จะประมาณนี้นะส่วนเรื่องน้ำหนักอะไรเงี้ยก็ไม่ได้หนีกันมากสวิตช์ปิดเปิดอยู่ในจุดที่เห็นง่ายๆนะครับทั้งสองตัวเลยคือเห็นปุ๊บก็รู้ว่าตรงนี้มันเป็นสวิตช์ปิดเปิดหรือว่าช่องเสียบไฟเลี้ยงอ่ามันก็เสียบได้เหมือนกันแล้วก็จะมีปุ่มสวิตช์ reset สองตัวนี้ไม่เหมือนกันนะตัว Key Light Air เนี่ยมันจะเป็นปุ่มเล็กๆให้เรากดเลยแต่ว่าสำหรับ Key Light ธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบสวิตช์ปิดเปิดที่แบบกดข้างซ้ายก็เป็นเปิดกดไปด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นการ reset ส่วนการ reset เนี่ยบางคน set up ไว้กับ Wi-Fi อีกที่หนึ่งแล้วจะย้ายมาอีกที่หนึ่งเราก็ต้อง reset ก่อนนะโดยกดปุ่ม reset ทิ้งไว้สิบวินาทีแล้วตัวไฟเนี่ยมันจะวูบอย่างเงี้ยวูบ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 สามครั้งนั่นแปลว่ามันพร้อมจะเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ตัวใหม่เรียบร้อยแล้วแล้วก็การเชื่อมต่อเนี่ยนะก็แล้วแต่ว่าเราจะเชื่อมต่อผ่านคอมพิวเตอร์หรือว่าผ่านโทรศัพท์มือถืออะไรประมาณนี้ส่วนของผมเนี่ยเอาง่ายๆนะเน้นโทรศัพท์มือถือมันก็เชื่อมต่อง่ายกว่าสะดวกกว่าขาตั้งเนี่ยไม่เหมือนกันนะตัว Key Light ธรรมดามาเป็นแท่งนะครับใช้ยึดกับพวกขอบโต๊ะมันไม่สามารถที่จะวางดื้อๆไปได้เลยนะดังนั้นมันต้องมีแบบอุปกรณ์เสริม Key Light Air เนี่ยก็จะเป็นฐานแบบแบนๆแล้วก็มีแกนเสาโค้งข้างบนนิดนึงสามารถวางไว้บนโต๊ะได้เลยนะแบบไม่ต้อง set up เลยมากการปรับสูงต่ำเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะครับอย่างตัวของ Key Light ธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นการหมุนหมุนแล้วก็ยืดได้สอง step นะหนึ่ง สองอ่าแต่ว่าถ้าเป็นตัว Key Light Air มันจะเป็นแบบเหมือนเกลียวเกลียวหมุนแทงด้านข้างแล้วก็ยืดได้ step เดียวนะความสูงก็จะค่อนข้างจำกัดถ้าพูดถึงมุมมองความสูงเนี่ยตัว Key Light ธรรมดาทำความสูงได้สูงกว่า เริ่มจากนี่ก่อนเลย อันนี้คือกล้องที่ส่องเข้ามา อันนี้คือกล้อง stream นะ สมมุติว่ามันเป็นกล้อง stream แล้วก็จะมีไฟสองดวงอยู่ที่มุมซ้ายและขวาของผม เดี๋ยวผมจะทำการดับไฟใหญ่ก่อนนะครับ แล้วก็ให้อยู่ในความมืด แล้วเราก็จะเปิดตัว Elgato ขึ้นมาโดยผ่านซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมปิดไฟแป๊บหนึ่งปิด ปิดนะตอนนี้ก็จะเหลือแค่ตัวโปรแกรม ผมก็จะเปิดไฟ ปึ้ง ปึ้ง อ่าสองดวง เนี่ยแค่สองดวงสว่างแล้ว Elgato ปรับได้สองสีก็คือจะมีสีส้มกับสีขาว ส่วนมากผมจะปรับกลางๆ แล้วก็เลือกมาประมาณ ห้าพันสองร้อย ตัว ห้าพันสองร้อย เนี่ยผมจะใช้อยู่ประจำเลย เพราะว่ามันก้ำกึ่งดิ ระหว่างขาวๆ หรือถ้าใครชอบส้มๆ ก็ปรับเป็นส้มๆ ก็ได้ แต่ผมไม่ค่อยชอบไง ส้มๆ มันดูแล้วดูร้อนๆ แต่ว่า skin tone ของผิวเราเนี่ยมันก็สามารถเข้ากับสีส้มได้ ตัวขวาเนี่ยเป็นสีส้ม ผมดันส้มสุดๆเลยแล้วก็ตัวซ้ายของผมเนี่ยเป็นสีขาว จะเห็นไหมครับว่าหน้าผมเนี่ยแม่งต่างกันนะ สีขาวกับสีส้มไม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะปรับกลับมาเป็นสีขาวให้หมดก่อนละกันนะ ให้มันเท่ากันก่อน ปรับมาที่ ห้าพันสองร้อย อ่า โดยประมาณนี้ เห็นไหม สีดูดี แล้วตัวที่ผมบอกก็จะมีตัว key light อีกตัวหนึ่ง หรือไฟย้อม background อะไรอย่างเงี้ย เราก็เปิดมาอ่ะให้ภาพมันดูดีนิดนึง เราจะปรับเป็น อาร์ จี บี สีสันอะไร แต่จริงๆผมไม่ชอบนะ ผมชอบไฟที่มันเป็นไฟค้างๆมากกว่า ปิดไปก่อน เราเอาแค่ตัวหลักของเราก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาแบบเต็มระบบอีกทีนึงปรับไฟยังไงให้หน้าเรามันโอเค เราจะต้องจัดไฟให้มันสวยงาม เดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเปิดไฟดวงหนึ่งก่อน อ่ะผมปิดตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น key light ของเรา ถ้ามันมืดเราก็เพิ่มแสงเข้าไป นี่ เพิ่มแบบสุดๆอย่างนี้ไปก่อนเลยนะครับ จ้าๆไปเลยให้ผิวมันแบบแห้งๆอย่างเงี้ยแหละ ให้เรารู้ก่อนว่ามันมีเงาตรงไหน ทีนี้เราก็เพิ่ม fill light ขึ้นมา fill light ก็คือไฟที่ตบเงา แต่ถ้าใครชอบแบบนี้ก็ได้นะ ไม่ไม่ติดอะไร คือการจัดไฟเนี่ยมันแล้วแต่คนชอบเลย ไม่มีอะไรตายตัว แบบผมก็ไม่ได้แปลว่าถูก แล้วก็แบบคุณไม่ได้แปลว่าผิด ทีนี้เปิด fill light ปึ้ง fill light เนี่ยไฟของ fill light ควรจะเบากว่า key light นิดนึง อ่ะครึ่งหนึ่งอ่ะ สมมุติว่าเราเปิดตัว key light ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเปิด fill light สักห้าสิบ ก็ drop ลงมาสักห้าสิบ นี่คือแค่ให้พอตบเงาให้เงามันไม่เข้มเกินไป แค่เห็นเป็นโครงหน้าอะไรเงี้ยให้แบบมีมิติมี shape นิดนึงนะ เวลา stream มันก็จะออกมาดี ตอนนี้เราตั้งกล้องมุมนี้มันทำได้เวลาเราเล่นเกมเนี่ยไฟอ่ะมันจะไม่แยงตาเราเพราะว่าไฟมันจะอยู่ซ้ายขวาแต่ถ้าเรามีไฟดวงเดียวแล้ววางไว้ตรงกลางตำแหน่งกล้องพอดีแล้วส่งเข้ามาอย่างเงี้ยเวลาเราเล่นเกมเนี่ยเราจะรู้สึกว่าไฟแม่งแยงตาถ้าจะให้ดีควรมีไฟสองดวงแล้ววางซ้ายขวามันจะดูดีกว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่าแสงเราเยอะเกินไปเดี๋ยวผมจะ drop ลงมานิดนึงดับตัว key ลงมานิดนึงอ่านี่กำลังดีเพราะว่าผมไม่อยากให้แสงเนี่ยมันแยงตามากไงแล้วก็ drop ตัว fill ลงมานิดนึงอันนี้ก็เริ่ม match ละแล้วเราก็เปิด kick light เปิดไฟย้อมห้องอ่าเปิดไฟย้อมห้องเดี๋ยวผมเปลี่ยนโหมดก่อนทีนี้ไฟด้านหลังเราก็จะออกส้มๆโทนของห้องเราก็จะดูอุ่นถ้าสมมุติว่าใครมี kick light ใหญ่อ่ะผมเอาตัวไฟหลักของผมเนี่ยเป็น kick light ใหญ่เอ้ยผิดผิดดวงผิดดวง ปึ๊บ เติมเข้ามาอีกมันก็จะเห็นเป็นรีมแล้วก็จะดูแบบเออดูแบบสมบูรณ์แบบ เดี๋ยวผมจะลองขยับมุมกล้องใหม่โดยเอากล้องเนี่ยไปทางนี้ฟราบย้ายเลยเราจะย้ายกันง่ายๆแบบนี้ อ่าตำแหน่งนี้ ไฟดวงนี้มันแรงเกินปรับเลย อันนี้เดี๋ยวผมลองปิดลองปิดไฟดวงนี้ดูก่อนนะ ป้าม แล้วเดี๋ยวเราเอาตัวนี้เป็นไฟ key light ให้มันสว่างสุดๆไปเลย ป๊าบแล้วตัวนี้เบานิดนึงเพราะว่ามันจะได้ไม่กระแทกตาเราเราก็ปรับเพิ่มมา อ่านี่ประมาณนี้เห็นไหมฮะว่าไฟจากฝั่งนี้มันจะดูสว่างแล้วก็อันนี้เอามาแค่ลบเงาไว้เฉย ทีนี้เราก็ทำการ stream แบบมุมข้างได้ feel มันก็จะประมาณนี้อ่าอันนี้ไฟ background background เราก็เปลี่ยนได้ อยากเป็นแบบไหนแบบนี้ไหมได้ feel อีกแบบหนึ่งคือการจัดไฟเนี่ยมันมีความเขาเรียกความสนุกของมันอ่ะเราก็อยู่ที่ว่าเราจะจัดแบบไหนนะครับ สำหรับใครที่กำลังทำพวก stream อยู่แล้วอยากได้ไฟสำหรับในการถ่าย stream เงี้ยผมว่า Elgato Key Light มันก็ถือว่าตอบโจทย์มันวางในที่แคบได้แล้วก็ใช้พื้นที่ไม่ค่อยเยอะนะครับก็ลองไปดูแล้วกันอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆก็เอามาแบ่งปันกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ